สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแรงแรง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพ่อพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ชะ ชะ อ้ายลูกก็เห็ดคำใหญ่แท้ลูก อันนี้ เกลือไก่นี่ เกลือไก่ เอาเกลือไก่อะ เดี๋ยวเอาเข่าไล่ๆนี่ ใส่ไก่ได้ลูก อันนี้อะ งามสิเกลือไก่บ่ลูก หืม งามสิเกลือไก่บ่ มาอาเกมหายมา งามเกลือไก่ติลูก หืม หืม มัม กินข้าว อ่ะลูกอ่ะอุ้ยตาลูกกู อันนี้ อึบ กระดูกไก่เด้ใส่ไก่ห้ำเด้ ชองมังไก่ ชองมังไก่พี่น้องอันนี้ลูกอะ พี่นะพี่ลูกพี่ แทนเอ้ยเอาเข่านี้ลูก โอ้ อีคิวซังมัมมัม อีคิวซังหัวโลน อยู่กับน้องแทนพี่น้องหนึ่งเขา หนึ่งเขา ป้อนเขามาน้อย เอาห้ามสิเกลือไก่บ่ ทิมลง เออแล้วมันเต้นขึ้นมาตอนมือได้ลูก มึงอาทิมให้ นี่ อะลูกอะ แล้วมันเต้นขึ้นมาตอดมือ มาอาเล่มออกหายมา เขาติดมือวะ เขาติดมือหำเออ เขาติดมือหำ เฮ้ย เขาติดมือคนหน่อย ฮะ เขาติดมือคนหน่อยบ่ ระวังไก่ตอดตาได้ลูก เอาลูกอ่ะ อ่ำโอ้เก่ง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  ฮะใช่ลูก อ่ะอันนี้อ่ะ นี่นี่นี่ อึบ อึบ เขาห้ำเห็ดเหี่ยได้นี่นะ ไก่และสิขึ้นมา ป้อนข้าวมาหน่อยก่อนเด้อป้าลุงเอ้ย บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด บ่เสร็จมาแล้วอาสิปัด ใช้ลูกใช้ อึบ นี่ลูกนี่นี่นี่ มันบ่มีข้าวแล้วติ๊บของห้ำนะห้ำเกลือเบิดเลย ห้ำจกเกลือไก่เบิดแล้ว เอาเอาเอาหายอ่ะ เอาเอาเอาหายอันสิเกลือไก่นะ อันนี้ลูกอ่ะ นี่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  เอาเกลือไก่ เกลือไก่ซะ บ่ใส่ไว้ติ๊บนะบ่ใส่อายังหนึ่งอยู่ลูก มันใส่ไว้ไปให้พ่อใหญ่ นี่เบิ่งในไก่นี่ใส่เบิ่งนี่อาสิเอาให้ไก่นี่นี่ลูกนี่นี่ น่า มามา ไก่ตอดตาเด้อ ก้มขากลาย ไก่ตอดตาเด้อลูก หามเอ้ย ใช้เป็ดกับกาบเด้อลูก กาบเด้ หามสิเอาให้ไก่นะ บ่วงลูกอันนี้บ่ห้ามบ่เอาปอดลงได้ บ่อยาก ขาดลงเก็บได้ลูก ผู้ไอ้ต้นมาแล้วผู้ ผู้เอาต้นมาแล้วลูกเอาต้นมาแต่โรงเรียนแล้ว ต้นเอ้ย มาแต่โรงเรียนแล้วบ่เอาห้ำน่ะเด้อ เอาลูกอ่ะ ต้นเอ้ยเอาห้ำน่ะเด้อต้น คนน้อยก็อยู่นี่แหละ เออมัมลูกมัม เอาลูก อ่ะมัมอ่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเหลือมแดดส่องพาเขามา ตึงตึงตึงปุ๊ตึงตึง ตึงตึงปุ๊ตึงตึง ตึงตึงปุ๊ตึงตึง ตึงตึงตึงปุ๊ตึงตึง ตึง ตึงปุ๊ตึงตึง เอ้าเอ้า ไปใส่นะพี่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  อันนี้ลูกอ่ะ ตึง ปุ๊ตึง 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 จำน้ำขัวหมูพี่น้อง เอาลงอ่ะมัมอ่ะ ลงอันนี้นี่ แทนเอ้ย วายวายวาย ไม่ทันแล้วเอาลงอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะสิไปเก็บให้อ่ะ มามามาเอาใหม่ลูก ลุกลุกลุก ลุกไว้ไว้พี่พี่พี่เอาใหม่พี่อาสิเอาให้ใหม่พี่ พี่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 เอาใหม่พี่ เอาใหม่นะลูกนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ลูก อาสิไปเอาให้ใหม่เนาะพี่พี่ของทำพี่ อะ โอ้ โอ้ เอาลูกอ่ะ อันนี้อ่ะ อ่ะ ตึงตึงโอ้ตึงตึง ตึงตึงตึงโอ้ตึงตึง โอ้ตึงตึง โอ้ตึงตึง ตึง มันยังแต่มันดอก แม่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  เอาลูกเอาหนัง โอ้ อืม อาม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 าเก่ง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  เอ้า โอ้ย ช่างเด้ ช่างคนขี้ดื้อเด้ เอาลูกเอาเต่าเต่าเอ้ยเต่าเต่ามันมีชีขา ชีตีนเดินมามันทำหัวผุดผุดผูผู เอ้า ลาเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสบายดี บ๊ายบาย